ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับกราบสวัสดีงามๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้อาจารย์แหล่พารวย
มาแม่
ได้นำพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้าน
ซื้อเอ็มร้อยมาฝากสปอนเซอร์
พี่เขียวบ่ครับ คนนอนในโลงพี่น้อง เพิ่นมีตัวเลขเด็ดๆใกล้ทางโค้งแล้วพี่น้องสอทางตรงแล้วครับใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โปรดอย่าพลาดช็อตเด็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ทั้งช่องได้เป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ บ่ได้มีเจตนาให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับ ตอนนี้ อยู่บ้านพี่เขียวนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนั้นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ช่วงนี้นาเก็บเกี่ยวพี่น้อง ทางอีสานก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวกัน ลมหนาวก็มา รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องไอ้โควิดก็มี ช่วงนี้โรคภัยมันหลายครับ FC ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายกันดีๆนะพี่น้องเด้อมาชมคลิปนำกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เขียวครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เขียว
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับ
เป็นยังไงครับ
งวดที่แล้วคือได้หลายจ้ะค่ะ
เหมือน
โอ้ครับ ทั้งฝันทั้งอันบ่แม่นฝันใช่ไหมบ่แม่นฝันครับบ่แม่นฝัน
คือได้ทักได้เนี่ยสังวัดบังหันครับ
ก็ ขี่รถไปอุดรนั่นก็ไก่มันบินต่ำรถ
เออ
ต่ำทั้งหน้า
อ๋อ
อืม
ทั้งหน้ามันก็5932นะครับ
5932เอ้า
ครับมันส้นทั้งหน้า
เข้า59อยู่เด้595
เข้าครับเข้า59ผมว่ามันหนึ่ง
คือว่าได้37พร้อม
37นี่คืออยู่ใต้เลขคัน4มันนะครับ37 38
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
มันออกอยู่งั้นมันก็ออกอยู่ตรงนี้มีสองจุด
ครับ
ครับ
เป็นจังไดงวดที่แล้วได้ไปนอนในโรงอีกบ่ค่ะ
นอนนอนครับนอนมา
ป๊าดโธ่
เคล็ดเดี๋ยวเด้อ
มันเป็นเคสบ่ค่ะหรือจังได
ไอ ให้ถามเนี่ยไอ้คำว่านอนในโลงเนี่ย
ฮะ
มันเป็นเคล็ดบ่พี่หรือว่าจังไดครับเว้าอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็เป็นเคส หนึ่งต่ออายุของก็ขอโชคขอลาภนำสินะแบบว่าเปิดดวงเปิดโชคห้องสินะอันนอนโลงนี่
อืม
เปิดโชคให้เจ้าของมันเป็นเคสพร้อมการแก้ดวง
อันนะ ดวงปิด
ดวงอ่อนพร้อม
ดวงเฮาปิดเฮาก็ไปเปิด
เคยศึกษาเรื่องแนวนี้มาบ่ครับหรือจังไดหรือว่า
เคยศึกษามาแล้วครับอันแนวนี้
อ๋อ กับ อย่าเอาแบบอย่างเด้อพี่น้อง FC นะครับเด้อเพราะว่า
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับของไผของมัน
เอาได้ถ้าผู้ใดเชื่อ
เออมีถ้า
ผู้ใดเชื่อก็เฮ็ดได้
ผู้ใดเชื่อกล้าก็ ลองเบิ่งเด้อแต่ว่าโตแอดเองนี่ห่วยแต่ย่างกายก็ขนลุกนะพี่น้อง
<laughs> ครับ
ไปนอนในเนี่ยอยู่หนองตะไคร้
เพิ่นใจกล้านะ
ขออนุญาตถามนะครับพี่เขียวไอ้ นอนในโรงเย็นหรือว่าโรงธรรมดาครับ
โรงเย็นนี่ครับ
โรงเย็นเลยเปล่าครับ
โรงเย็นนี่แหละครับโรงเย็นที่
โอ้โรงเย็น ของแท้เลยนี่
ของแท้เนี่ยครับที่เขาเจ้าบ่ทันได้ล้างซั้นแหม ก็
ว้าย
เปิดฝาโลงเข้าไปแล้วก็ปิดประตูกึบแล้วก็นอนลงอธิษฐาน
เสียบไฟไหมครับ
บ่เสียบครับ บ่เสียบอันนี้
อืม
คือบ่ต้องการ บ่นอนโดนนะครับบ่นอน
อืมเฮานอนเอาเคล็ด
นอนเอาง่ายๆว่านอนเอาสมาธินอนเอาเคล็ด
นอน ครับนอนเอาประมาณ1นาทีนะครับ
โอ
แล้วเพื่อนตามมาไหมครับ
้
ก็ตามแต่ที่แรกล่ะครับตามมาแต่ที่แรกนั่นเพราะว่านอนอยู่โรงเดียวครับก็เพิ่นก็ตามมาแต่ที่แรกพู้นล่ะ
อันนี้สำหรับคนที่ว่าดวงตก หรือว่า
อยากเปิดดวง
อันนี้
อยากเปิดดวง
อยากเปิดดวง
อยากถูกหวย
อยากถูกเลขเว้าง่ายๆอันนี้
อยากถูกหวย
ก็
เคล็ดของเพิ่น
ช่วงนั้นก็มัน
เออเก็ต
เออเว้าง่ายๆ
5-6 งวดบ่ติดต่อกันช่วงหนึ่ง
ปาดหกงวด
พี่น้อง FC ก็ หาโล่งหม่องใดมันเย็นๆก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาละค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่าสำหรับเอสเองย่างกายขนลุกแล้วพี่น้อง
ครับก็คือว่าต่ออายุเราจั่งซี้นะ
โอ
ครับ
เราขี่รถ้ใหญ่เราก็ต้อง
ค่ะ คือความเชื่อนำบ้านเฮาเนาะ
ต่ออายุ เขาก็สิยกเว้นไว้จั่งซี้นะถ้าเราไป
แต่ก็ถือว่าคุ้มนะไปนอนเปุ๊บถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
นั่น
โอ้ยเราถือ
นะ
แม่นแม่นแม่น
หกงวดติดพู้นน่ะ
อันนี้เป็นสูตรของเพิ่น
คุ้มเด้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นความเชื่อแต่ว่าปกติผมก็เป็นคนย้านเดะแต่กี้เห็น
เป็นความเชื่อของเพิ่น
เออ
โลงนี่ก็ย้านนี่เห็นบ่ เขาหามอยู่นี่ก็ยังย้านบ่กล้าไปใกล้เดะ
โอ้แต่แอดเองนี่เวลาเขาหาม
แต่
เดี๋ยว
ศพออกบ้านนี่ก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เขาเจ้าเด้อครับ
เดี๋ยวนี้ย่านไหมครับ
บ่ครับเห็นโลงก็ธรรมดาครับ
บ่ย้านแล้วถือหกงวดติดปานนั้นเจ็ดงวดติดปานนั้นเนาะ
คือว่าผีคือสิบ่มีดอกบ่มีมาย่างให้เห็นดอกแต่ว่า
อืม
สิได้แต่กลิ่นนั่นล่ะ
อืมเป็นแต่กินคือโรงที่เพิ่นนอนแล้วเราก็ไปนอนอีกจั่งซี้
อืม
ก็โอ้นอนแต่ว่าจักคนมันเป็นพันเป็นหมื่นแล้วบ่
ว้า
โอ้
เดี๋ยวมึงไปนอนอยู่หนองตะไคร้
เอานายอาดไปนอนแล้วสิล้มลงบ่นี่
โอ ว้ายอย่าว่าจังสั้น
บ่เอาอันนี้งะโลงออกครับนี่น่าออกได้งัดออกแล้วลงไปแล้ว
สิบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะบ่คันนอนได้นี่
พูดแล้ว สิว่าได้งัดโลงออกพร้อมพู้นบ่
อืม
<laughs> ลงไปแล้ว
เขาได้
ปิดนะ
สำหรับโอปอเนี่ยเขาได้จักครึ่งตัว
โอ้ปอบ่ไหว ขาก็เต็มเลยเนี่ย
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดคนบ่เคยไปนอนสิคิดเดะ
ย้านเลยค่ะ
คิดย้านเดะ
โอ้ยย่านครับ
ลางเที่ยเขามานอนทับเราตื่มอีกเราลงไปนอนปิด
โอ
ว้า
กึบ
เอาเขาก็น้อนทับเราด้วยนะครับ
ย
เราไปนอนทับเขาบัดนี้เขาสิมาทับเราเตย
โอ้
เขาสิตามมาต่อ
ต่อมัน
อืม
ก็ เที่ย
บาดละหลังจากนั้นเฮาสิฝันดีตลอดเลยบ่ค่ะ
ก็ฝันดีมาตลอดอั่นช่วงที่ไปนอนช่วงหนึ่งอั่นนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยไปนอนช่วงหว่างนี้ใดนี่หว่างมันออก95นี่
ครับ
อืม
มันก็วนมาออกอีกออกสามตัวแล้วก็มาออกสองตัวนี่
อืม
ข้างล่างนี่ นี่ล่ะสองตัวนี่คือบ่ได้ฝันรถมันจะใบ้เองรถคันนี้
อ
ใบ้ทั้งบืนทั้งล่างเมื่อกี้นี่
ม
อื
คือขี่รถไปเนี่ยประมาณตี 5
ครับ
ไก่มันก็อยู่ข้างทางนั่นล่ะ มันก็ขี่ไปช้ามันก็โดดบินมาเนาะ
อืม
บ่ได้เบรกแล้วครับใส่หน้ารถแตกเลยหน้ารถ
โอ้เขาบอกเลข
อืม
เขาบอกเลขแบบนั้นรถคันนี้
เขาบอกแบบนั้น
ครับ
อืม
นั่นล่ะ
บาดนี้งวดนี้เขาบอกแบบใดค่ะ
งวดนี้ฝันน่ะนี่
อ่า
อืม
ฝันว่าขี่ไปล้อหลุดออก
อืม
เออ
ล้อหน้า
ล้อ
โอ้ยกู
ทะเบียนรถคันนี้บ่
ครับ
โอ้ล้อ
ทั้งแม่ว่าโอ้ยกูสิบ่ซื้อแต่น้ำรถมึงกูบ่ซื้อดอกมัน
ใบแต่คนนั้นขายลอตเตอรี่เขายังว่ามันก็ออกที่รถเจ้าล่ะ
มันก็มีหลายตัวเนาะ
อันพ่อใหญ่ บ่หน้าก็หลังบ่หลังก็ข้างใต้มันนั่นล่ะวนออกอยู่นี่ตลอด37
ทั้งเทียมันออกสามตัว
ครับ
38
เอาเข้ามาตัด
อืม เอา บาดนี้จำทะเบียนรถนี่ทะเบียนหยังค่ะ
ทะเบียนรถเจ้าของนี่แหละครับ
จ้าทะเบียนหยัง
มันหลอกออกข้างหน้ามันก็สิแม่น593นั่นล่ะครับข้างหน้า
593
593 ติ
ทะเบียน เต็มๆคือทะเบียนอะไรครับ
เต็มๆเลยเด้ค่ะ
ข้างหลังมัน2ลงท้ายด้วย2 5932
โอ้
5932
ครับ
ค่ะ
โอ้ยบ่แน่เด้ผมไปหม้องเขาซากันอยู่เด้เลข 32นี่
3 32 35
ครับ
อืมเฮาตัดเอาในนี่แล้วเนาะค่ะ
แต่ว่าออก
ครับ
นี่ได้ละเลขนี่
อยู่ในรถมาตลอดเลย
แล้วก็มันจะมี
ไม่เคยสตาร์ท
อ๋อ
เลขอันหนึ่งอยู่คันสี่มัน 3738
อ่ะ
อื
3738
ครับ
มค่ะ
สองงวดซ้อนๆเลยตัวนี้
ครับมันก็เข้าพร้อมกันเมื่อกี้นี่ 3738
ก็บ่แน่เด้ 38
งวดนี้ฝันว่าล้อหน้าหลุดว่ะพี่
ครับ ล้อหน้ารถหลุด
ล้อหน้านี่คือมักตัวหน้า
ข้างหน้าล่ะครับ
593
593ก็สิแม่น35 393 35นี่ล่ะเลขมันวน
จ้าแม่เออ
ตัดเอา
อืม
งวดนั้นฝันว่ารถ
เอา
ไม้ฟาดบ่แม่นฝันเด้ไม้ฟาดรถ
เอาว่างันมื้อเช้าย่าไปคือบ่รับ
อืม
ไปเหยียบไม้เดียงใส่เจ้าของมันออก
ฮะ
935เห็นไหม
ชาร์จแบต
อื
ครับ
เหยียบข้างหน้ามันก็
ม
หมอเขาว่างไหน
มันตีข้างหน้ามันก็ออกข้างหน้าสามตัว
โอ้
อืม
นั่นล่ะรถคันนี้มันจะเป็นจั่งซั้นมันจะใบ้แบบนี้
พยาบาลบอก
วันนี้ฝันว่าล้อหลุดออกหลุดออกครับ
เป็นไดล่ะ
5932
5932
เอาเขาใส่น้ำเกลือให้บ่
จ้ะ
ตัดเลนเอา593 932 ก็ได้
ข้างข้างนำบัดนี้ถ้าว่า เลขนี่แหมคันซี้มันนี่แหม 3738 นี่มันก็วนอยู่นี่แหม
เอามือวานบ่ได้ชาร์จมันบ่
3738คือติดกันว่ะพี่
ครับมันคู่กันอยู่จั่งซี้3738 อยู่คันซี้มันมันจะออก
เอามึงย่างไปเอาผ้า
คล้ายๆทะเบียนรถเนี่ยเนาะ
ครับเขาเขียน
อืม
3738
ไว้สลักไว้
เอาติดกันเลย3738โอ
ครับ
แยกแล้ว
้
เพราะว่ามันหลุดทางหน้าข้างข้าง
เออเออ
ข้างข้างมันสิออกข้างข้าง
เออเออเออจักหน่อยพร้อมสิ
อ่ามันอาจจะมา33ก็ได้78ก็ได้เด้พี่สาม
37 38
มันตัดเอาดีกว่าเนาะ
ครับเพราะว่าเลขมันบ่หนีดอกเลข
23 กระดังเด้อ
ครับ ตัวไหนแม่
23
23บ่
2332
ผมว่าถ้ามันบ่ออก5 5 53หรือ59มันก็สิออก37 38นี่ล่ะเลข นี่ล่ะ
อืม ลองพิจารณาเบิ่ง
นี่ล่ะมันสิเป็นเลข 4 4คู่ ทั้งเบิดเป็นเลข4 4คู่
ค่ะ เฮาตัดเลนเอา
เที่ยวออกสามตัวแหมเที่ยวออกสามตัวรถมัน
ครับ
3738
ครับ
อืม
ถ้าบ่ฝัน
33ก็อาจจะมาได้78
จะพิจารณาเอาครับ
ถ้าบ่ฝันมันก็ใบ้อีกแบบบ่ฝัน มันก็ให้อีกแบบหนึ่งแล้วคันนี้
อืม อืม
นี่ล่ะเลขจะออกวนอยู่นี่ล่ะเลข
โดนแม่
วันนี้ไปนอนในโรงนี่เพิ่นมีกระซิบบอกเลขบอกหยังบ่ครับอยู่ในโรงนี่
เอาไป
บ่ครับอันนี้บ่ได้บอกครับ
มีแต่ว่าไปนอนแล้วมาฝันเอา
ครับเราอธิษฐานเอาล่ะครับ
โอ้ เราอธิษฐานเอาไปบอกอยู่บ้านเด้อติ
ครับ <laughs>
แก้เคล็ด
สังเกตเบิ่งเลขตัวนี้จะออกดูไหม
นี่เด้
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
<laughs> ออกแล้วออกอีก
ห้าเก้า
จนเขาซากันเหรอครับว่าออกแต่ทะเบียนรถพี่เขียว
ซาตึงๆเลยพี่น้อง
ครับ คนขายลอตเตอรี่เขาก็ยังว่ามันบ่ออกไสดอกตั้งแต่ต้นปีปลายปีที่แล้วมาก็มันก็ออกได้ที่นี่
อันนี้ทะเบียนนี่ครับซี
เก้า
หกงวดเจ็ดงวดอยู่นี่อยู่นำพี่เขียวผู้เดียว
ก็อยู่คันนี้คันนี้เบิดคันดำนี่เบิด
อืม
ท่านแม่ว่าโอ๊ยอันใดก็สิมา อันนั้นต่ำมันนี่ต่ำมันก็สิออกมาเศร้าแม่ว่า
เอ้ามันมีหลายตัวได้แหม่นี่93ก็เป็นไปได้เด้นี่เพิ่นว่าคู่หนามันก็ต้องตัดเลน
โอ้
เออ
593
ครับ
บ่อนหันมันก็สอนให้แม่ฟังอยู่แต่ว่าแม่ว่าโอ๊ย
อันนี้ มันจะเป็นวรรคครับนี่3738นี่ นี่ล่ะมันสิออกทั้งบนทั้งล่างปีกไก่ออกทั้งบนทั้งล่างก็มาออกอยู่นี่วนอยู่นี่
ทุกก้อนก็แม่นไม้อิหยังน่ะดินใส่ก็ออกอีกโอ้
เหยียบ เหยียบไม้เหยียบข้างหน้าไม้ฟาดรถ
ยเงือดงง
อืม
ออกสามตัวเลย
<laughs> ออกทั้งสามตัวเลย
อื ม
อันนั้นคนกรอกน้ำอยู่บ้านเขาบอกว่า เอ้ามันสิบอกเลขเลขรถเจ้าตีนี่ ออกสามตัวเลยติ มันก็ออกเรียมันออกตัวกลับมันออกตัวปีนครับ
ครับ สรุป
593ออก935
บัดนี้อันเลขมัก งวดวันที่16สิมาเนี่ย พี่เขียวน่ะมักเน้นๆน่ะมักตัวใดครับ
แต่มักเน้นๆก็ซื้อไว้แน่ก็มี5995นี่นะครับ ตัวนี้แหละครับ
5995
ก็
หวยมันบ่แน่เด้มันกลับมาอีกได้เด้ครับ FC ทุกท่าน
ก็ยังว่า ผมก็ซื้อไว้อยู่ใบสอง
ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ซื้อเลขตัวเก้าไว้
สองสาม
แม่น
5995 93ก็แม่นนี่
แม่น
932ก็แม่นเฮาตัดเลนเอา
อืม
53นี่
53นี่มักแม่นบ่ค่ะ
ครับ นี่แหละเลขมันจะออกอยู่ตรงนี้แหละเลขตามที่มันเคยบอกเข้ามาแต่นะมันใบบ่ฝัน
ผู้ใด ผู้ใดกลายมาเอาเลขมันมาออกตะวนตะรถ
ก็
อืม
คันนี้แต่ว่า
มัก 53นี่มักอยู่เนาะ
ครับ
53แม่ก็มักอยู่
อืม
นี่เลขมันจะออกวนอยู่นี่นะ
งามอยู่ 53
กับ
เลข
3738เลข3738เนี่ยมันหนีไปไส
3738
โอ้เมียน
ก็ นี่นะ
อืม
คิดว่ามันอาจจะออกอยู่รถในรางวัลนี้ <laughs> ฟันว่าล้อรถรุดออ้ก
โอ
FC ทุกท่านจะได้แนวทางจากพี่เขียวไปแล้วนะครับนอกจากพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ มีลอตเตอรี่หลายใบแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับก็อันพี่น้อง FC ทุกท่านก็พิจารณาแนวทางจากพี่เขียวเพิ่นเบิ่งถ้าอยากไปนอนในโรงมื้อใดก็โทรบอกเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่าท่านได้ตายสิว่าอีกละ
เอาเคสครับเอาเคสหาสุผู้ใดโชคบ่โชคบ่หมานผู้ใดซื้อเลขบ่ถูกจักเทื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นอนในโรงยาม
เอาสำหรับคลิปนี้
ยามนั้น
ขอบอกปุ่มขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่เขียวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
มักเนต
ครับนี่กับพี่น้องครับ FC ทุกท่านครับนี่ก็เป็นแนวทางจากพี่เขียวเนาะคนนอนในโรงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือเข็ดถือหยังเพิ่นก็ถือเลขมานี่6งวด7งวดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ไปมื้อใดนี่ใกล้มื้อเลขออกเพิ่นก็ไป ขอโชค แก้เคล็ดอยู่ในโรงนั่นแหละครับโรงเย็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเป็นแนวทางที่พี่เขียวเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่พี่น้อง FC ทุกท่านจะพิจารณาเอา
เอาเมื่อกี้ก็ซื้อ
ก็ถามชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอ
ก็สองตัวตัดออก
กำลังใจจากพี่น้อง
ซื้อ 37
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครับ
แล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องลมหัวลมหนาวมาแล้วครับ รักษาสุขภาพร่างกายดีๆนะพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ